เอาออกเพื่อนจะถีบเอาปานออกมาเพื่อนจะถีบเอา ปานปานเพื่อนจะถีบเอาลงมาลูกลงมาเลย ไปขึ้นบันไดลูกไปขึ้นบันได ไปขึ้นบันไดเดี๋ยวเพื่อนจะถีบแล้วน่ะเพื่อนลงมาน่ะ ลงมาแล้วก็ออกลูกเดี๋ยวเพื่อนจะถีบเอา เดี๋ยวจะชนกัน แพตตี้อ้าวชนกันชนกันแล้วชนกันเลย อินเตอร์ออกมาเพื่อนจะชนลูกเพื่อนจะชนเอา ไปดิเข้าไปสิคะเข้าไปสิ อ้าวใครลงมาแล้วออกลูกเพื่อนเขาจะลงมามั่ง อ่าลงออกออกมาลูกใครลงแล้วออกเลยเพื่อนจะชนเพื่อนจะชนกัน มาไอ้ปานบอกให้ออกมาเพื่อนจะลงมาแล้วน่ะลูก ไปขึ้นบันไดลูกไป แพตตี้ไปไหนแพตตี้ ปานออกมาเพื่อนจะชนเอาลูก ออกมาศิลาออกมาเพื่อนจะชนลูก ปานออกเพื่อนจะลงแล้วเพื่อนจะลงออกมาลูก นั่น บอกให้ออก อย่าเอาหน้าลงไม่เอาแบบนั้นไม่ได้เล่นนะเอาขาลงมาเออ อินเตอร์เล่นแปลกๆแล้วอินเตอร์ อินเตอร์เอาหน้าลงมา หันหน้าลงออกลูก ไม่ใช่ถอยหลังลงหันหน้าออกมา ขึ้นไหนอ่ะ ขึ้นก็ขึ้นไปสิคะ ไปขึ้นบันไดลูกอินเตอร์อินเตอร์ไปฝั่งนู้นเดี๋ยวเพื่อนจะชน ขึ้นบันไดเลย ไปฝั่งนู้นน่ะเพื่อนจะชนเห็นไหมน่ะเพื่อนจะชนบอกแล้วไปขึ้นฝั่งนู้นบันได <laughs> ปานบอกให้ออกมานั่นครูบอกแล้วว่าให้ออกมามันจะชนกัน เจ้านี่เนาะ อันนั้นไม่เล่นนะลูกอันนั้นไม่ต้องเล่นมันอันตราย ปานบอกให้ออกมาเพื่อนจะชนเออเจ้านี่เนาะเดี๋ยวเขาก็ลงมาชนเอา ปานครูบอกว่าอย่ามาขวางเพื่อนเขาจะชนเราไปขึ้นบันไดนู่น